สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะนั่งตัวตรง นะคะชั่วโมงนี้นะเป็นชั่วโมงชุมนุมนะคะเราก็จะเรียน ในฐานของเราฐานเราชื่อฐานอะไรคะ นะคะฐานเราชื่อฐานสุขทรัพย์ในดินนะคะนั่นคือว่าเป็นฐานการเกษตรนะคะวันนี้คุณครูจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำการเกษตรก่อนนะคะมีอะไรบ้าง นะ อุปกรณ์ในการทำการเกษตรของเรานะคะก็จะมีนักเรียนมองไปข้างหลังนะคะข้างหลัง นะก็จะมี เสียม นะคะมีเสียม นะคะ อันนี้เราเรียกว่า เสียมนะคะอันนี้เราเรียกว่า ช้อนปลูกนะคะช้อนปลูกเอาไว้แทะต้นไม้ นะคะต้นเล็กต้นพืชของเรานะคะให้มีดินติดเสียมเอาไว้ กำจัดศัตรูพืชในแปลงผักของเรานะคะ ต่อไปนะคะจอบ เราไว้ ถางหญ้าขุดดินนะคะอีกอันนึงอุปกรณ์ของเราอีกอันนึงก็คือ ลาดนะคะเอาไว้สำหรับคาดหญ้าลากดินทำให้เสมอกันนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะออกไป ในแปลงผักของเรานะคะเราจะไปทำแปลงแล้วก็ปลูกผักกัน นะคะเดี๋ยววันนี้นะเราจะทำแปลงผักนะคะขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้อง ขุดดินนะคะทำให้ดินร่วนนะคะ พอเราขุดดินเสร็จแล้วนะคะดินที่มันไม่เสมอไม่เท่ากันเราก็จะใช้คาดนะคะดันดินให้เท่ากันแล้วก็เสมอกัน นะคะพอมาดินเสมอเรียบร้อยนะคะเท่ากันเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็โรยฟางนะคะเราก็จะโรยฟาง ลงบนหน้าดินค่ะนะคะเสร็จแล้วเราจะโรยฟาง บางๆค่ะนักเรียนโรยบางๆนะคะ ให้ใช้ให้ทั่วๆเสมอกันนะคะ ได้แล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะจากนั้นเราก็จะรดน้ำดินก่อนนะคะเพื่อให้ดินชื้นเพื่อให้รากผักเนี่ยอยู่ไม่ตายนะคะ นะคะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะแยกผักนะคะผักที่เราเนี่ย หว่านเมล็ดเอาไว้นะคะวันนี้เราจะแยกไปลงแปลงใหญ่กันนะคะวิธีการนะคะนักเรียนใช้ช้อนปลูกนะคะ ตัก แตะลงไปนะคะแล้วก็ให้มีดินติดแบบนี้นะคะ ลองทำค่ะ ทำเลย นะคะหลังจากที่เรารดน้ำดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปลูกผักนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งนะคะ ผักกวางตุ้งนะคะนักเรียนเราก็จะ ใช้มือนะคะ กดลงไปนะคะทำให้เป็นหลุมเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาต้นผักใส่ลงไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็กดนิดนึงอย่างนี้นะคะ นะคะพอผักเรานะคะพอผักเราที่เราปลูกเนี่ยมันเริ่มโตนะคะ เราก็จะทำการใส่ปุ๋ยนะคะ อย่าใส่เยอะมากนะคะ วิธีการก็คือโรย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 ไปนะคะ จากนั้นเราก็จะรดน้ำนะคะ